ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง fromff นะทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็จะมาเปิดการตั้งค่ากันนะ ส่วนคลิปสอนทริคยิงหัวอะไรงี้มันก็อยู่ ท้ายคลิปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดการตั้งค่ากันเลยนะ ก็เริ่มจากการตอบสนองนะทุกคน ก็ปรับประมาณนี้เลยนะ โอเค ทุกคนก็ไปปรับตามเนาะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปรับแต่งปุ่มเนาะ อ่ะ มาดูปรับแต่งปุ่ม ปรับแต่งปุ่มเราจะปรับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปุ่มยิงเราจะเลือกปรับเป็น 71 นะทุกคน โอเค แล้วก็เก็บของอัตโนมัติ ภาพ เสียง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเค ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่า DPI กันดีกว่าเนาะ ส่วน DPI นะทุกคน เราก็เลื่อนมาก่อนเนาะ โอเค มันจะเจอตรงนี้นะ อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างอะไรเนี่ยที่ทำกรอบสีแดงๆให้เนาะ ก็ปรับเป็น 1 เท่านะทุกคน อ่ะ คลิกเข้าไปเนาะ เลือกปรับเป็น 1 เท่า 3 อันเลยนะ ฮะ โอเค ต่อไปความกว้างที่เล็กที่สุดนะ เป็น DPI นะทุกคน เราจะเลือกปรับอยู่ที่ 700 นะทุกคน 700 เป๊ะๆเลยเนาะ แล้วก็กดตกลงเลยนะ โอเค มันก็จะได้เป็น702 แบบนี้เนาะ ก็เป็นธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทริคยิงหัวกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยเนาะว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะมาทำแบบเร็วๆเลยเนาะ โอเคมา ก็มาเริ่มกันเลยนะ อุ๊ย ก่อนนะทุกคน โอเค การยิงของเรามันก็อาจจะแปลกๆหน่อยเนาะ ยิงดีๆเลย อันนี้ลูกซองยาวนะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย ติดหัวตลอดนะทุกคน สังเกตได้จาก7แม็กที่ผ่านมาเนาะ มันติดหัวตลอดเลยนะ ลูกซองควงก็ประมาณนี้เนาะ คืออาจจะยิงแบบเป็นไม่ค่อยจังหวะหน่อยนะทุกคน พอดีช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เนาะ ชอบไปเปลี่ยนแม็กบ่อยนะ นี่ สำหรับใครที่ดูวิธีการลากไม่ชัดก็มาดูปุ่มสีขาวๆนี้นะทุกคนเนี่ย โอเคเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลองลูกซองควงรอบสุดท้ายนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปลองเป็น Desert เนาะ เอาทิ้งไปก่อนนะทุกคน เปลี่ยนแม็กบ่อยเหลือเกินเนาะ โอเค เรามาลองใช้ Desert กันบ้างนะทุกคน ติดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการวางเป้ากันดีกว่านะ ซึ่งการเทคนิคที่เราจะมาบอกในวันนี้นะ มันก็เป็นเทคนิคที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนหรือว่า หลายๆคนใช้เทคนิคนี้ในการวางเป้าเนาะ ก็คือให้เราทำการ หยิบปืนมาก่อนเนาะ แล้วก็ต้องวางแบบไว้ข้างๆหัวแบบนี้ไม่ให้มันโดนสีแดงๆนะทุกคน ไว้บางแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เราลากขึ้นแบบนี้นะ แบบนี้เนาะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะทุกคน ติดหัวนะ Desert ก็เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยมันก็โดนหัวตลอดเนาะ นี่ประมาณนี้เลยนะ แต่โดนตลอดนะ สังเกตได้นะเนี่ย ดูวิธีการม้วนเป้าด้วยนะทุกคนเนี่ยที่เราทำไอ้จุดสีขาวๆไว้ให้เนี่ย เฮ้ ก็ติดหัวตลอดเนาะ ทุกคนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลระยะกลาง แต่ว่าที่แบบเอาไว้ข้างหัวแบบนี้ก็แนะนำเป็นระยะกลางแล้วก็ระยะจูบนะทุกคน โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ